พี่สาววัยทำงานกับน้องชายที่ยังเป็นวัยรุ่น สองพี่น้องที่เคยสนิทกัน กลับรำคาญใส่กัน ไข่มุกอายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ผิวขาวสวยอวบ มีธุรกิจเป็นของตัวเองและไข่มุกมีน้องชายที่ชื่อเก่งอายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เช้าวันจันทร์ ไข่มุกที่เป็นพี่สาวกำลังช่วยแม่เตรียมกับข้าวเพื่อที่จะไปทำงานและน้องชายก็กำลังจะไปเรียน ไข่มุกกับแม่และน้องชายนั่งกันกินข้าว ไข่มุกก็บอกเก่งว่า เก่งตั้งใจเรียนด้วยล่ะ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วนี่ ทำให้เกรดออกมาดีหน่อยจะได้เข้ามหาลัยดีๆได้ เก่งก็รู้สึกรำคาญพี่สาว ก้มหน้ากินข้าวอย่างเงียบๆ เมื่อเก่งกินข้าวเสร็จแล้วก็ออกจากบ้านไปโรงเรียน ในช่วงตอนเย็นที่เก่งเลิกเรียนแล้วกลับมาบ้าน เก่งก็เข้าห้องของตัวเอง แล้วถือรูปของสาวคนหนึ่งที่เรียนอยู่ห้องเดียวกัน ดูเหมือนว่าเก่งจะชอบสาวคนนั้นเอามากๆถึงกับนั่งมองรูปแล้วยิ้ม ตอนนั้นพี่สาวก็เปิดประตูห้องของเก่ง ไข่มุกเห็นน้องชายกำลังยิ้มอยู่กับรูปสาวอยู่คนเดียว พอพี่สาวเข้ามาแล้วปิดประตู เก่งก็ตกใจรีบเก็บรูปสาวทันที เก่ง แกทำอะไรของแก พี่ไข่มุกจะมายุ่งอะไรด้วยเล่ามันเรื่องของผม แล้วพี่เข้ามาทำอะไรในห้องผม พี่ก็แค่เข้ามาดูว่าน้องชายพี่ทำอะไรคนเดียวเงียบๆ ไข่มุกก็เดินไปนั่งลงบนที่นอนของน้องชาย เก่งก็จ้องมองหน้าพี่สาว เก่งมองนานพอสมควร พี่สาวไม่รู้ว่าน้องโกรธอะไรพี่หรือเปล่าถึงได้มองมาแบบนั้น เมื่อไข่มุกเห็นท่าทีของเก่งแปลกๆ ไข่มุกก็รีบออกจากห้องของน้องชายไป หลังจากตอนนั้นที่ไข่มุกเข้าห้องของน้อง น้องก็มองมาที่เธอด้วยสายตาแปลกๆพิลึก เวลาแม่ไม่อยู่ ไข่มุกกำลังล้างจานอยู่ในครัวคนเดียว เก่งก็รู้สึกหิว เลยลงมาหาของกินในครัว เมื่อเก่งเปิดตู้เย็นแล้วได้ของกินมาแล้ว เก่งก็ไปนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวแล้วหันมองพี่สาว จากนั้นเก่งก็เดินไปหาพี่สาว เก่งก็ได้ขออะไรสักอย่างกับไข่มุก แต่ดูเหมือนว่าไข่มุกจะไม่ยอมให้ในสิ่งที่เก่งขอ เก่งก็พยายามอ้อนกับพี่สาวใกล้ๆ ไข่มุกเห็นว่าน้องชายมาอ้อนขนาดนี้ เป็นพี่จะไม่ให้ตามที่น้องขอก็ไม่ได้แล้ว เย็นนั้น น้องชายกับพี่สาวก็เริ่มสนิทกันอีกครั้ง หลังจากที่น้องชายชอบทำตัวรำคาญพี่สาว ช่วงดึกๆ ไข่มุกได้นอนหลับอยู่หน้าทีวี เพราะไข่มุกชอบดูละครจนหลับตรงนั้น เก่งก็ตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกหิวน้ำ เก่งเลยลงมาดื่มน้ำ พอเก่งหันไปมองในห้องดูทีวี ก็เห็นพี่สาวนอนหลับอยู่ตรงนั้น เก่งก็คิดว่า จะไปปลุกพี่สาวดีไหม คิดไปคิดมา เก่งก็ไปปลุกพี่สาวที่นอนหลับอย่างสบายหน้าทีวี เก่งปลุกพี่สาวจนพี่สาวรู้สึกตัวลืมตาขึ้นมา จากนั้น เก่งก็ใช้เวลาคุยกับไข่มุกพี่สาวของตัวเองนานพอสมควร ตื่นเช้ามา ไข่มุกกำลังจะล้างรถ เปิดน้ำก๊อกแล้วยืนเหม่อลอยจับสายยางล้างรถ เพราะไข่มุกกังวลเรื่องนอนไม่พอ ที่น้องชายได้ปลุกเธอแล้วมานั่งคุยกันเมื่อคืน เย็นนั้นไข่มุกรู้สึกกังวลเอามากๆ เลยไปหาน้องชายที่ห้อง ไข่มุกเข้ามาห้องของน้องด้วยสีหน้าเศร้ากังวล แล้วเห็นว่าน้องชายหลับอยู่ ไม่สามารถจะพูดคุยระบายความกังวลนั้นได้ ไข่มุกก็นั่งที่โต๊ะทำงานของน้อง แล้วก้มหน้าร้องไห้เบาๆ จนน้องชายรู้สึกตัว เก่งเห็นพี่สาวนั่งร้องไห้ที่โต๊ะ เก่งเลยเดินไปปลอบพี่ พี่สาวก็หันมามองน้องชาย พี่สาวก็ได้ระบายความกังวลนั้นให้กับน้องชายฟังในห้องของน้อง